แย่งความสุขก็เลยทุกข์ด้วยกัน แบ่งความสุขก็จะสุขทั่วกัน อะไรต่างๆนี่โดยมากมันจะเกิดเป็นปัญหา เพราะเราไปรับกระทบ ถ้าเราไม่รับกระทบ มันก็เป็นเพียงการเรียนรู้ บางทีเราทำใจให้ถูกต้องกว่านั้น ก็คือคิดจะฝึกตนเอง พอเราทำใจว่าจะฝึกตนเอง เราจะมองทุกอย่างในแง่มุมใหม่ แม้แต่สิ่งที่ไม่ดีไม่น่าชอบใจ เราก็จะมองเป็นบททดสอบ พอมองเป็นบททดสอบทีไร เราก็ได้ทุกที ไม่ว่าดีหรือร้ายเข้ามา ก็เป็นบททดสอบใจ และทดสอบสติปัญญาความสามารถทั้งนั้น ก็ทำให้เราเข้มแข็งยิ่งขึ้น เพราะเราได้ฝึกฝน เราได้พัฒนาตัวเรา เลยกลายเป็นดีไปหมด ถ้าโชคหรือโลกธรรมที่ดีมีมา เราก็สบายเป็นสุข แล้วเราก็ใช้โชคนั้น เช่นลาภ ยศ เป็นเครื่องมือเพิ่มความสุขให้แผ่ขยายออกไป คือใช้มันทำความดีช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ ทำให้ความสุขขยายจากตัวเรา แผ่กว้างออกไป สู่ผู้คนมากมายในโลก ถ้าเคราะห์หรือโลกธรรมที่ร้ายผ่านเข้ามา ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้ฝึกฝนพัฒนา มันก็กลายเป็นบททดสอบ เป็นบทเรียน และเป็นเครื่องมือฝึกสติ ฝึกปัญญา ฝึกการแก้ปัญหา เป็นต้น ซึ่งจะทำให้เราพัฒนายิ่งขึ้นไป นี้เป็นตัวอย่างวิธีการเบื้องต้น แต่รวมความง่ายๆก็คือ เราไม่เอาทุกข์มาทับถมตนเองเป็นหลักข้อที่หนึ่ง แย่งความสุขก็เลยทุกข์ด้วยกัน แบ่งความสุขก็จะสุขทั่วกัน ข้อที่สองท่านว่า ไม่ละทิ้งสุขที่ชอบธรรม สุขที่ชอบธรรมคือสุขที่เราควรได้ ควรมีตามเหตุปัจจัย มีหลายขั้นหลายระดับ เรามีสิทธิ์ที่จะได้รับความสุขเหล่านั้น แต่ให้เป็นไปโดยชอบธรรม เช่น ถ้าเป็นความสุขทางวัตถุ ก็ไม่ให้เป็นความสุขที่เบียดเบียน ก่อความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น แต่ควรจะเป็นความสุขที่เผื่อแผ่ ซึ่งช่วยให้เกิดความสุขขยายกว้างขวางออกไป ถ้าสุขของเราเกิดขึ้นโดยตั้งอยู่บนความทุกข์ของผู้อื่น ก็ไม่ดี ไม่ชอบธรรม เพราะฉะนั้น จึงต้องให้เป็นความสุขที่ชอบธรรม เราสุขผู้อื่นก็ไม่ทุกข์ ถ้าให้ดียิ่งกว่านั้น ก็ให้เป็นสุขด้วยกัน สุขนี้มีหลายแบบหรือหลายระดับ คือ หนึ่ง สุขแบบแย่งกัน สอง สุขแบบไปด้วยกัน หรือสุขแบบประสานกัน สาม สุขแบบอิสระ จากหนังสือ ความสุขที่สมบูรณ์ โดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ ปยุตโต พิมพ์ครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หน้า เก้า ถึง สิบเอ็ด